สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรสำหรับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ วันนี้เรามาดูดวงโดยรวมของปี หกสี่ กันนะครับ เริ่มต้นปีสำหรับชาวราศีมังกร ถือว่าเป็นปีแห่งการต่อยอด โอกาสและสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาท่านนะครับ ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นอีกมากมายเข้ามาในชีวิต หลายสิ่งได้เริ่มไปแล้วและกำลังไปได้ด้วยดี เป็นปีที่เต็มไปด้วยความรู้สึก อารมณ์และความซาบซึ้ง ปีนี้ ท่านที่กำลังค้นหาอาชีพ ท่านจะได้พบเจอเส้นทางของตัวเองแน่นอนครับ มาต่อกันในเรื่องของความรัก ปีนี้สำหรับคนโสด มีมุมหัวใจที่ลึกเกินกว่าใครจะเข้าถึงได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะต้องการพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นซะหน่อย บางครั้ง รักก็ต้องตาม อารมณ์คุณไม่ทัน แม้จะมีปากเสียงกันบ้าง แต่คนรักก็เข้าใจและจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ สิ่งที่สำคัญในปีนี้ คือต้องแยกแยะระหว่างความรักและความหลงให้ดีๆนะครับ มาต่อในเรื่องของด้านการงาน ปีนี้เป็นปีแห่งผลงานที่คุณจะทำออกมาได้อย่างเฉียบคม จะชอบทำอะไรที่มีความล้ำหน้าก้าวหน้ากว่าใคร มีความเป็นผู้นำ มีการคำนวณไล่ล่า แข่งขัน ลงทุน รุ่งเรือง ผลตอบแทนที่ดี มีแนวความคิดที่จะขยับขยายรองรับการเติบโตในอนาคต และสุดท้ายในเรื่องของการเงินโชคลาภ ปีนี้นับเป็นปีแห่งเงินทอง โชคลาภมาจากความเชื่อ ความศรัทธาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ จะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม คุณมักจะวุ่นวายกับการจัดการเรื่องงานเงิน ที่ไม่ลงตัวสักที ต้องระมัดระวังการหลอกลวงและหลงไหลในคารมของผู้ที่หวังผลประโยชน์จากตัวท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ท่านยึดหลักเดิมเมื่อปีที่ผ่านมาเอาไว้ คือจงช่วยเหลือตัวเองก่อน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยเรา สวัสดีครับ